ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าระหว่างการไปกินหมูกระทะที่ร้านกับการไปตลาดซื้อของมาทำหมูกระทะกินเองแบบไหนจะคุ้มกว่ากัน <laughs> ถ้าอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่างพวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไขวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้พี่น้องชาวไทยที่น่ารักได้รู้ว่าหากเรามีเงิน500 บาทเราต้องกินหมูกระทะแบบไหนถึงจะคุ้มที่สุดความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองนั้นเป็นผู้ใหญ่เพราะผมคือยอดนักสืบโอเป็ดดื้อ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  อุ๊ย
พี่เป็ดเลย
ทุกคนครับแย่แล้วครับผมทุกคนพอดีว่าตอนนี้เนี่ยผมกับไอแนนเนี่ยมีความคิดเห็นไม่ตรงกันครับผมทุกคนคือวันเนี้ยเป็นวันแบบชิลๆสบายๆ
ใช่
เอาง่ายวันขี้เกียจแล้วก็แบบเมื่อกี้คุยกันครับว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวสั่งหมูกระทะมากินดีกว่าสั่งหมูกระทะมากินแบบผ่อนคลายนั่งคุยชิวๆจิปาถะสานสัมพันธ์แบบทำให้สนิทกันมากยิ่งขึ้นทีเนี้ยไอเมนูหมูกระทะไม่มีปัญหาแต่ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นหลังจากที่เราจะสั่งหมูกระทะครับทุกคนคือผมก็บอกให้แนนสั่งดีกว่า
อืม
ง่ายๆมาถึงปุ๊บกินตั้งเตาปั๊บอะไรสบายเลยไอแนนบอกว่าไม่พี่ทำเองดีกว่า
ประหยัดเงินด้วยได้กินหลายคนที่สำคัญอร่อยกว่าด้วย
เชื่อได้ปะ
โอ้
เนี่ยคือจริงอ่ะจะสั่งนานแล้วแต่แบบติดตรงเนี้ยทุกคนคือผมว่าเฮ้ยแนนก็สั่งดีน้องสั่งดีกว่าง่ายกว่าอะไรเงี้ยก็แค่แบบจ่ายตังค์สั่งในแก๊ปแล้วเขาก็มาส่งแล้วก็มาถึงก็กินเลยแนนบอกไม่พี่เดี๋ยวดูไปซื้อเอง เสนอตัวคือแบบยอมอ่ะยอมไปซื้อเองมันบอกว่าบางทีซื้อมาแล้วไม่อร่อย
ใช่
หมูไม่ดี
แล้วก็น้อยกินไม่อิ่ม
มันบอกว่าสำคัญสุดอ่ะมันเลือกไม่ได้เพราะบางทีมันอยากจะกินหมูสามชั้นเยอะร้านให้หมูสามชั้นน้อยมาแต่ให้หมูแบบหมูธรรมดาเยอะถ้ามันซื้อเองเนี่ยมันได้เลือกอยากกินอะไรก็เลือกเลือกเลือกของมันมันบอกงี้ทำไมมึงถึงคิดว่าซื้อเองง่ายกว่าวะ
ถูกต้อง ซื้อเองอ่ะมันอาจจะไม่ได้ง่ายกว่าแต่ว่า
ทำไมได้เยอะกว่าทำไมถึงคิดว่าเยอะกว่าวะ
ร้านค้าเนี่ยเขาก็ต้องคิดมาแล้วว่ากำไรเขาควรจะเท่าไหร่ผ่านพ่อค้าคนกลางอันนี้ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางปุ๊บ
เราโดยตรง
ใช่แล้วเราก็เอามาทำเลยไม่มีใครคิดเงินเพิ่มมันอาจจะสบายน้อยกว่าแต่ว่ามันได้เยอะกว่าช่วงนี้เรากำลังประหยัดเงินไง
เอางี้ไหมเดี๋ยว VS กันเลยหมูกระทะซื้อร้านกับซื้อมาทำกินเองแบบไหนคุ้มกว่ากันด้วยงบที่เท่ากันอ่ะ
ได้
500 บาทพอปะ เอาหมูกระทะชุดใหญ่500 บาทนะเชื่อถ้ามึงจะขอ1,000ก็ไม่ได้แน่หมูกระทะชุดใหญ่500นะ
520แล้วกันไม่พอขอเพิ่มอีก20 บาท
อ่ะ500บวกลบได้
โอเค
บวกลบนิดหน่อยเดี๋ยวว่ากันเอาโอเคครับเดี๋ยวเนี่ยเรามาดูกันว่าระหว่างเราเอาเงิน500
โอเค
บาทเนี่ยไปซื้อหมูกระทะชุดใหญ่ที่ร้านกับการเอา500 บาทเนี่ยไปซื้อพวกแบบหมูผัดน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มด้วยนะ500รวมน้ำจิ้มนะเอาง่ายคือทุกอย่างมาทำเองอะไรเงี้ย
ได้ ที่เหมือนหมูกระทะ
อ่ะแบบไหนคุ้มกว่ากันแต่ไปซื้อแล้วไม่ไปนะเดี๋ยวกูสั่ง
โอเค แล้วถ้าใครคุ้มกว่าทำไม
น้องๆก็ได้ความรู้ ทำไมอ่ะน้องอะทำให้น้องๆแบบกระจ่างให้
ไม่แบบให้ฮึกเหิมหน่อยไง
น้ำเชี่ยอะไรแค่หมูกระทะ
เพื่ อว่าเอ้ยไม่พี่เป็ดไม่เชื่อไง
มึงวางผลแล้ว มึงวางผลแล้วเอามานี่วินมานี่
ก็พี่เป็ด
เรียบร้อย
ไม่เอา
นี่ครับทุกคนนี่ครับทุกคนพอดีว่าตอนเนี้ยศัตรูเราเขามีแบบนี้คะแนนทำชั่วแบบคะแนนแบบขัดใจคะแนนแบบทำไม่ดีอ่ะเอางี้ดีกว่า
อันเนี้ยผิดมากเพราะว่าขัดใจพี่เป็ดคนเดียว
โอ้วินนี่3 แต้มแล้วนี่
เอามาจากไหนอะ
คะแนน1
หนูเขียนด้วยคะแนนขัดใจ
ขัดใจอะไรของกู
พี่เป็ดขัดใจหนู
ไม่
เป็นหนึ่ง
โอ้โห
ไม่ทำร้ายร่างกายหนึ่ง
อ่ะ
ทำร้ายร่างกายหนึ่งคะแนนทำชั่วพี่เป็ด
น้องไปคนนั้นเอามอเตอร์ไซค์มาเลยเดี๋ยวไปกับมันเลยอันนี้บอกก่อนนะเราไม่ได้เขียนมั่วซั่วนะสิ้นเดือนพี่บอกเลยนะสิ้นเดือนอ่ะถ้าใครคะแนนเยอะสุดคนนั้นต้องวิ่งรอบหมู่บ้าน5 กิโล
โอ้
โอ้โห
พี่เป็ดอะโกง
ออก กำลังกายเสียงแหละเสียงแหละเสียงคำโอเคเสียงคำไม่ตกฟากเอาเป็นหนึ่ง
พี่เป็ดทำร้ายร่างกายหนู
บอกก่อนนะเราสองคนยังไม่ตัดสินนะเดี๋ยวเราให้เต้ยเป็นคนตัดสิน
อ่ะ โอเค
ไม่พูดเรื่องรสชาติเพราะเอาจริงทำเองถ้าหมักมันก็อร่อยมึงทำเป็นหมูกระทะเลยนะ
โอเค
โอเคถ้ามึงคุ้มกว่าเดี๋ยวกูใส่คะแนนกูเท่ามึง
อ่ะได้
เลยเอาง่ายถ้าเกิดแนนคุ้มกว่าเดี๋ยวพี่จะโยกย้ายคะแนนของแนนไปที่พี่โอเคป่ะ
อ่ะ ไปที่พี่เป็ด โอเคดิวชนะแน่
ซื้อร้านต้องคุ้มกว่าดิเพราะแบบถ้าซื้อเองเนี่ย500 บาทกูจะแบบหมักหมูซอสน้ำจิ้มซอสนี่ก็50แล้วนะซอสหมักก็40
คนไม่เคยทำกับข้าวก็อย่างนี้แหละซื้ออย่างเดียวไม่รู้หรอกอะไรเป็นอะไรแพ้แน่เต็มตัวแพ้เลย
เออ
โอเคนินทาเจ้านายหนึ่ง500นะบวกลบเท่าไหร่แล้วมาบอกพี่โอเคครับก็เดี๋ยวให้ไอแนนเนี่ยมันไปซื้อของอะไรของมันแล้วกันไม่รู้ซื้อที่ไหนครับเดี๋ยวก็ว่ากันอ่ะเดี๋ยวเจอครับหลังซื้อของ
ได้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถออกไปตลาดเพื่อไปซื้อวัตถุดิบในราคา500 บาทพี่เต้ยว่าของหนูจะคุ้มกว่าของพี่เป็ดไหม
ทำได้แนนทำได้
พี่เป็ดอะเอาอะไรมาพูดว่าซื้อคุ้มกว่าไม่มีทางเดี๋ยวจะไปซื้อให้ดูค่ะเดี๋ยวจะได้เยอะกว่าของพี่เป็ดด้วยคอยดูเลยเจอกันที่ตลาดค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วลุย
ของจริง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านขายผักแล้วจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อผักก็ได้เพราะว่าเราไม่กินแต่อันนี้คือเราแบบแต่งไงตกแต่งหน่อยให้แบบให้น้ำมันมีความหวานให้แบบสีสันน่ากินอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราไปซื้อผักกันผักบุ้งมะ
อืม
ผักบุ้งด้วยผักบุ้ง
เออผักบุ้ง
นี่ไงพี่เต้ยโอ้โหอันนี้มัดเท่าไหร่คะ
นั่นแหละ
ขายเป็นโลใช่
ไม่ต้องเอาเยอะแนนเรากินน้อยเราเอาเงินไปทุ่มกับหมูดีกว่า
ได้อันนี้ก็คือเขาสามารถแบ่งได้นะคะเขาขายโลละ40
ใช่
แต่ว่าอันนี้เขาแบ่งขายเขาบอกว่าเราอยากได้เท่าไหร่ก็คือหยิบแล้วเดี๋ยวเขาจะไปชั่งเอานี่ข้าวโพดข้าวโพดอันนี้มันจะถูกกว่าอันนี้ป่าว
เออ
อ๋อเพราะว่ามันยังอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อ
ต้องไปทำเอง
เอาผักกาดด้วยดิ
ผักกาด
สักสองหัวพอแล้ว
ไหนพี่เต้ยเลือกเลย
พี่เลือกผักเป็นมากเลยนี่นี่อันนี้สวยอยู่
นี่ขาวนะ
อันนี้นะพอไหม
พอแค่นี้พอ
พอเราไม่ค่อยเน้นเดี๋ยวเราไปเน้นหมูแทนไข่ไหมไข่เป็นฟองขายไหมคะ
ขายจ้ะ
เอา2 ฟอง2 ฟองเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้ะ
10 บาทเอาละค่ะเห็นไหมน้อยไม่เปลืองงบหมูกระทะก็ต้องมีน้ำจิ้มนี่เลย
ไอ้ยะ
นี่เลย วุ้นเส้นหมูกระทะต้องมีวุ้นเส้นเนี่ยวิน
อุ้ยเล็กดีนะ
ห่อเดียวจบจัดไปเหลือ500อ่ะโอเคค่ะทุกคนก็นอกเหนือจากหมูเนี่ยน่าจะครบแล้วเหลือแค่คนอกับหมูเดี๋ยวเราไปหาซื้อที่โลตัสอีกทีก็เดี๋ยวเราไปคิดตังค์ก่อนค่ะไป
อืม
90 พอครับ
90 บาท
อุ้ย 90 บาทเองอ่ะ
เหลือตั้งเยอะ
แล้วใช้ไปแล้ว100ใช่ไหม
ดูดิใช่ตอนนี้ใช้ไปแค่100
เลิศ
บาทขอบคุณนะคะ เหลือ
โอ้ my
โ
400
god เหลือเงิน 400ซื้อหมูได้เยอะ
ห ยังไงก็คุ้ม
หมูพี่เป็ดเหรอใช่ไหม
หมูแพงหมูมันแพง
เออ
500 อ่ะแค่นี้
นี่ใช่ไหม
หมู
แน่นอนนี่มีวุ้นเส้นด้วยนะด้วย
บางมากอิ่มมีวุ้นเส้นอิ่ม
น้ำจิ้มเยอะไม่งกเดี๋ยวรอดูของพี่เป็ดเลยไปค่ะก็เดี๋ยวเราไปซื้อหมูกันต่อไป
ใช่ อยากกินแตงโม
พี่เต้ยไอพี่เต้ย
แตงโม1 ชิ้นค่ะ
20 บาทลูก
ถูกมาก
นี่ไงเหลืออยู่แล้ว
อะไร จริงเหรอเนน
เหลือ
ไม่เอา
พี่เป็ดให้มา520
ไม่เอาไม่เอา
พอดีเลย โอเคค่ะนี่เขาให้ไม่ต้องทอน
เอาเน น โอเคขอบคุณค่ะ
เหลือยังไงก็เหลือ500อ่ะเหลือของพี่เป็ดพี่เต้ยเอาไปใช้
ไม่จริงแน่
20 ไปค่ะก็เดี๋ยวไปซื้อหมูกันที่โลตัส ถึงแล้วครับผมตอนนี้เราเหลือเงินอยู่400 บาทแต่ว่าเราจะต้องซื้อแบบพวกซอสหมักด้วยไม่ใช่แค่คนออย่างเดียวต้องซื้อซอสไปหมักหมูด้วยไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวลองไปดูไปจอดรถก่อนหลังจากนี้อาจจะต้องใช้
อ๋อ
iPhone ถ่ายนะคะทุกคนเพราะว่าเราเข้าไปในห้างไม่สามารถถือกล้องตัวใหญ่ไปได้อาจจะแบบสวิตช์นิดนึง
อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่พยายาม
อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่จะพยายามให้ดีที่สุดโอเคค่ะไป ต้องใส่ถุงมือก่อนเพื่อความสะอาดปกติเขาใช้หมูส่วนไหนคะพี่เต้ย
อะไรนะ
ปกติเขาใช้หมูส่วนไหน
ก็จะมีหมูติดมันหนึ่งแล้วก็ต้องมีหมูที่เป็นเนื้อเอาไปหั่นไง
ในความคิดหนูเราต้องเลือกชิ้นที่มันไม่ต้องเยอะมาก
แต่ว่ามันใหญ่มากเลยนะเนี่ยเราตังพอแต่มันใหญ่มาก
โล
170
170ก็ไม่แพงนะ
แต่ว่าชิ้นนี้เราไม่รู้ว่ากี่โลไงเนนลองไปชั่งก่อนมั้ยยังไม่ถึงโลเลย
มา กินไหม
ชิ้นใหญ่มากฉลาดเราไม่ต้องไปหั่น
อันเนี้ยไม่ต้องหั่นเลยชั่งให้ดูหน่อย
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราคิดกันนะแป๊บนึงนะ
อันนี้เท่าไหร่
124 บาท
ก็ได้อยู่นะ200 กว่าบาท
400 ลบ 124เหลือ180พอไหมวะ
เหลือแค่คนอกับผงปรุงได้เอาค่ะ
ใช้เงินเป็น
เดี๋ยวถ้าเงินเหลือเราค่อยมาซื้อเพิ่ม
ได้
เราเอาแค่นี้ก่อน
หรือว่ากุ้งสัก2 ตัว กุ้งสัก2 ตัวได้ไหม 2 ตัว
ไปดู
เขินนั่นเนี่ยเอาไปชั่งเลย
ไม่ยอมไปจ้างเลยนะ
อุ้ยได้
เหลือเท่าไหร่พี่เต้ยตังพอไหม
เหลือ156 บาทปังที่สุดน้องๆกุ้ง2
โอ้
ตัวเลิศ
ไปหาเครื่องปรุงมาไว้หมัก
เราใช้แค่ หอยนางรมไหมซอสหอยนางรม
ไปค่ะทุกคน
แล้วก็ซอสไหมซอสดำอ่ะที่เห็นพี่เป็ดชอบทำ
พี่เป็ดสูตรมั่ว แค่นี้พอแล้วแล้วก็คนอมาค่ะทุกคนอันนี้ได้ไหมพี่เต้ยเล็กๆพอ
<laughs> ได้
โอเคค่ะ
เอา
นี่ได้ละคนอ
ในเงินเหลือเราเหลือตั้ง156 บาทน่าจะแบบ
ตีว่า2อันนี้50ได้ปะ
เหลือ100 นึงอ่ะนี่หมูกระทะต้องมีไหม
อุ้ย
เต้าหู้ไม่เอาเหรอ
จัดไปเอา
10 บาทอันละ10 บาท
อันเดียวพอไหม
พอชีวิตเรา
พี่เต้ยใช้คำว่าชีวิตเรา ซื้อหมูดีกว่า
<laughs> ซื้อหมูใช่ต้องซื้อมันด้วยหมูกระทะต้องมีมันเอาไว้ถูถูอ่ะเอา2 อันไงเผื่อแบบอุ้ยของพี่เป็ดแบบซื้อมันแล้วโอ๊ย
ไม่
อ๋อ
หมด
พอ
เราแบบเงินเหลืออันนี้คือ60ยังไม่ถึงขีด8 บาทเหลือตั้ง80 กว่าบาท
ว้าว
หมูสามชั้น
ต้องลองชั่งก่อนแล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะเอาไหมห้ามให้เกิน70 บาทอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราต้องใช้เงินให้ประหยัดที่สุดให้คุ้มกับ500ที่สุด
ต้องห้ามเกิน80 บาทอ่ะ
ห้ามเกิน80 บาท
โอ๊ย81
ได้ไหม
ได้ไหมวะเสี่ยงวะ
ฉิวเฉียด
พอดีเลยอ่ะหนูว่าน่าจะได้เอาถ้าไม่พอเราไปตัดอะไรออกอ่ะ
เอา ก็ไปตัดค่าแตงโมออก <laughs> ถ้าเกิดไม่พอพี่คืนเงินค่าแตงโม
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ไป ลุ้น
ไปลุ้น
มาค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าจะเกิน400หรือเปล่า 300แล้ว
ได้อยู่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 แนน
384 บาท 50 สตางค์โอ้ยเรามันนักคณิตศาสตร์คำนวณมาแล้วเหลือทอนตั้ง15
คำนวณมาแล้ว
บาท 50 สตางค์อยากกินอะไรวินพิซซ่าไหม
KFC พิซซ่าเลยเหรอ
เออ15 บาท
อย่าดีกว่า
กินได้ไหมล่ะ
เอาเงินไปขิงพี่เป็ด
อ๋อโอเคโอเค
ว่าเราเหลือ
ว่าเราเหลือเนี่ยใช้เงินเป็นกินได้หลายคนด้วยโอ้โห
ของเราเนี่ยโอ้โหกินได้ทั้งออฟฟิศค่ะ
จริง
พี่เป็ดอะเต็มตัวร้องไห้เลยแพ้แล้วช่วยยอมรับความจริงด้วยนะคะพี่ชายไปค่ะไปเจอที่บ้าน
โอเคครับผมทุกคนและตอนนี้นะครับหมูกระทะของที่เจ้าแนนไปซื้อมาเนี่ยในราคา520 บาท
500 บาท
แต่มึงก็ไป 520 เหลือเท่าไหร่
แต่ว่าเหลือทอน 15 บาท
แล้วไหนอะ
อยู่ข้างในเดี๋ยวเอามาให้
ไหน เต้ยบอกกูแล้วมึงทำซื้อแตงโมไอ้สัตว์
ไม่ประเด็นคือเต้ยเป็นคนกิน ไม่ได้เอาเงินตัวเองจ่ายแล้วแล้วเนี่ยมันบอกให้เอาเงินนี้จ่ายอ่ะ
อ่ะแต่ก็คือสรุป505
เหลือ
บาท
505 บาท
แบบไม่ขาดไม่เกิน
ไม่ค่ะไม่เกิน
อ่ะโอเคนะครับก็คือเซตนี้นะครับ505 บาทว่านี่เยอะนะเยอะนะทุกคนบอกนะเยอะมากนี่นะครับให้ดูผักนะครับเอาหมูกระทะขาดผักไม่ได้ต่อให้คุณไม่กินผักคุณก็ต้องมีผักเพราะว่าผักอ่ะมันทำให้แบบน้ำซุปมันหวานถ้าเกิด
ใช่ ทำให้น้ำซุปอร่อยขึ้น
ใช่ถ้าไม่ใส่คือไม่อร่อยเลยน้ำซุปหมูกระทะนะครับอาจจะน้อยแต่ก็โอเคโอเคเข้าใจได้เอาหมูเยอะไงใช่ไหมไม่เน้นผักอันนี้คือข้อดีของการเราไปซื้อเองเพราะเราเลือกได้โอเคนะครับก็มีผักนะครับครบนะครับผักกาดแล้วก็มีข้าวโพดมีไข่2 ฟอง
วุ้นเส้นเป็นไง
มีวุ้นเส้นนะครับเซตนี้อะไร
100 บาท
ถ้วน
อ๋อรวมน้ำจิ้มด้วยมันเป็นร้านเดียวกัน
อ๋อมีน้ำจิ้มด้วย
ใช่
ได้น้ำจิ้มสุกี้มานะครับแล้วก็ได้ผักในร้านเดียวเซตนี้100
เยอะนะ ใช่
เดียว
100 บาท
ที่ตอนแรกคิดว่าน้ำจิ้มแม่ง80นะ
น้ำจิ้มน่าประมาณ40-50มั้ง
ถูกมาก
ใช่เหรอ
ถูกมากเนี่ยอันเนี้ยก็แบบทีละ10 บาท20 บาท
โอเคมีผักโอเคผ่าน100เหลือ400แล้วพวกนี้ซื้อจากไหน
อันนี้ซื้อจากโลตัสหมดเลย
เดี๋ยวไอ้นี่จากบ้านกู
อันนี้ขอยืมนิดหน่อย
5 บาทบวกไป5 บาทเป็น510 บาท
นิดเดียว
บวกไป510 ไม่ได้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 ไม่งั้นไม่ใส่
อันนี้คือไปซื้อมาจากโลตัส
อุ้ยซื้อโลตัสได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อันดับแรกสะโพก
นี่นะครับส่วนตรงนี้นะครับอันนี้เป็นสะโพกหมู
ตรงนี้จะเป็น3ชั้นแบบหนาๆ
มี3ชั้นด้วย
ใช่เป็นไงล่ะแล้วก็ตรงนี้3ชั้นสไลด์ น่ามีมันหมู
ที่สำคัญมีกุ้งด้วย2 ตัวนี่
เป็นไงมันหมูนี่คือหนูเอามาเผื่อพี่เป็ดนะเผื่อเป็ดไม่พอ
พออยู่ แล้วก็มีนี่มาเป็นหมัก
ซอสหอยนางรมหมัก
หอยหมักขนอทำน้ำซุปนะครับแล้วก็มีเต้าหู้
อันนี้10 บาท
เอาคือเบ็ดเสร็จรวมนี่505 บาทหมักหมูเลยน้องถ้าตามสไตล์ไทยก็คือง่ายเลยแค่ใส่หอยนางรมแล้วก็ใส่ไข่อ่ะเดี๋ยวระหว่างแนนหมักหมูเดี๋ยวเรามาดูของผมกันอันนี้คือยังไม่มีใครเห็นเพราะมาถึงเนี่ยผมยังไม่แกะ
500 ใช่ค่ะ ของพี่เป็ดเท่าไหร่
ประมาณ510 บาทเหมือนกันจริงๆอ่ะ530แต่ไม่นับค่าส่งกูไปซื้อเองก็ได้แต่กูขี้เกียจ
โอเค
ราคาพอๆกันนะ
โอเค
อันนี้บอกก่อนนะไม่ใช่ร้านดังอันนี้คือเราสุ่มมั่วเลยเพราะพวกร้านดังอ่ะที่แบบเรากินประจำอ่ะมันเปิดเย็นเปิด 3-4 โมงอะไรเงี้ยระหว่างรอไอแนนมันหมักหมูนะครับเดี๋ยวเรานี่กันดวงผม
อ่ะฮะ อ๋อยังไม่เปิด ของพี่เป็ดจะสักเท่าไหร่กันเชียว
น่าเสียน่าเสีย ของพี่มีตะเกียบเลยนะครับมีเอาเปล่าตะเกียบอ่ะยืมไม่ได้นะครับ
ตะเกียบที่บ้านมี
น้ำซุปนี่มีคนเดียวเหรอกูไม่พอ เอามอง
เยอะจังอ่ะ
โอเคผัก
โอ้ยผักน้อย
ที่ไม่หมูน้อยวะ
อุ้ย โอ้พี่ชายสงสัยได้กินแต่น้ำจิ้ม
อ่ะเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเราจัดจานกัน
โหไม่ผักเยอะขนาดนั้นวะ
ของหนูเยอะกว่าอีกพี่เต้ย
น้องอย่าพูดเยอะน้องของพี่เน้นสุขภาพ
เนื้อไม่มีเลยอ่ะของพี่เป็ดอ่ะ
เดี๋ยวเนื้อไปชั่งน้ำหนักเลยดีกว่าเอาป่ะจะได้จบๆเลย
เอาแต่ของพี่เป็ดมีน้ำด้วยอ่ะ
ตัวอร่อยเลยหมักเนื้อ
นี่นะคะเคล็ดลับความอร่อยใส่เยอะอร่อยเยอะอุ้ยไข่แตก โอ้เอาเปล่าของหนูมีสองฟอง
ยังมีอีกฟอง
โอ้ร้านที่ผักเยอะจัง อย่างที่บอกครับอันนี้คือเราสุ่มมั่วนะเราไม่ได้สั่งร้านประจำเราก็เลยไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็คือแบบหน้างานเลยนะครับ
ต่อไข่เข้าไปเลยนะคะผม
แต่ให้สวยงาม
เฮ้ยพี่พอกันนะ
ยาของหนูเยอะกว่าดูกุ้งของหนูนะคะทุกคนนี่ดูกุ้งของพี่เป็ดนี่
ขนาดนั้นก็ได้ เอออย่าขโมยน้องอย่าขโมยอย่าขโมย
มองไม่เห็นแล้วอะกุ้งพี่เป็ดอะ
เฮ้ยเยอะอยู่นะทุกคน
เดี๋ยวไปชั่งเลย เอาของหนูไปแบ่งไง
มีปูอัดนะครับมีปูอัดนะครับมีตะเกียบนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเจ้าแนมมันก็หมักหมูที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะอันดับแรกคือถ้าวัดอย่างเงี้ยมันอาจจะวัดยากเพราะแบบบางทีมันใช่ป่ะมัน
โอ้โห ไม่ยอมรับความจริง
ไม่เราต้องเอานี่เลยเอาแบบเป๊ะๆเลย
อ่ะ
อ่ะคือการวัดที่แบบเป๊ะๆนะครับมันคือการชั่งน้ำหนักการให้นับทีละชิ้นมันไม่ได้ถูกไหม
ถูกต้อง
เดี๋ยวเรามาชั่งกันเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าอันไหนเนี่ยจะหนักน้อยกว่ากันโอเคใช่ไหม
โอเค
วิธีนี้โอเค
โอเคมีน้ำอ่ะของพี่เป็ด
ก็เดี๋ยวนะบอกให้ได้
อ่ะ
โอเคนะครับก็เนื่องจากเราไม่มีตาชั่งแบบดีๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะชั่งทั้งจานเลยแล้วก็พอชั่งเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเอาของแนนออกแล้วของผมเทต่อเพราะมันจะได้รวมขนาดจานไปด้วยนะครับมาเอาของแนนก่อนอ่ะนี่ของแนนนะครับ
อ่ะ ได้ 2.7
โอเคของแนนเนี่ย
โอเค
2.7 กิโลรวมหมดนี่อุ้ยเยอะนะ
เยอะ
โอเคต่อไปของผมน้ำนิดเดียวนะไม่เยอะ โอ่งดูน้อยทันที นี่นะ00นะ 2.5
ก็แพ้อยู่ดี
ก็คือห่างกันประมาณแบบ2ขีดไม่ได้เยอะมากคือ2ขีดเอาหมดเราดูผักด้วยเนาะเราดูความคุ้มค่าดิทุกคนใน500
แพ้ก็ยอมรับ
บาทโอเคป่ะอย่างที่บอกนะครับเราจะไม่คุยเรื่องรสชาติเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดจะเอาอร่อยเราต้องเลือกร้านที่เราชอบแต่นี่คือเราสุ่มมาแบบแรนดอมเลยนะครับถ้าร้านที่เราชอบเดี๋ยวกล้วยนะมันร้องไงเพราะมันให้เยอะ
อ่ะ ใช่ ร้านที่ชอบให้น้อยเพราะร้านดัง
เดี๋ยวให้เต้ยตัดสินจากภาพก่อนดีกว่า
โอเค
ขอเชิญผู้ตัดสินครับ
ไหนดูสิแม่
ตัดตรงกลางเลยเต้ยตรงกลางเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่ชั่งกันอะอันไหนหนักกว่ากัน
อันนี้หนักกว่าอันนี้ 2.7 อันนี้ 2.5
แต่ตอนแรกที่เต้มองอะเต้คิดว่าอันเนี้ยมันเยอะกว่าพอชั่งทำไมถึงมันแบบห่างกันแค่นิดเดียววะ
อันนั้นมีน้ำ
ไม่อัน ไม่เกี่ยวอันนี้มีซอสเอาน้ำออกไหมจะได้รู้เลย
อ่ะดิ
เราเอาน้ำออกกันทุกคน
เอาน้ำออกเลย
เพื่อความนี่เลยโอเคไหม
โอเค
โอเค
เอาแค่เหลือแค่นี้โอเคไหม
อ่ะ โอเค
ได้
อันนี้เลื่อนเดี๋ยวไม่งงไงเอาคนเอาที่ช่างมานี่ 2.4
เออว่ะไม่ได้เกี่ยวกับน้ำเนี่ย
ขีดเดียวอันนี้ไม่มีน้ำนะ 2.7 อันนี้ 2.4 แต่เต้ต้องเข้าใจด้วยว่าน้ำมันคือน้ำหมักอะเต้ยเขาหมักมา
อ่าฮะ
น้ำหมักน้ำหมกน้ำหมุย
อ่า
มันน้ำหมักมาเอาความคุ้มเต้ยเอาภาพรวมเลยให้เต้ยตัดสินเลย
โอ้ my god
เราไม่นี่ดีกว่าเต้ยอาจจะรู้อยู่แหละเดี๋ยวเต้ยเราเอียงไงเพราะเต้ยไปซื้อกับมึงเรียกไอ้เบฟมาดีกว่าไอ้เบฟ
เราเนี่ย
อ่ะได้
ไม่รู้ออกไง
เออเอาไปก็ตัดสินใจยาก
เรียกไอ้เบฟมา เดี๋ยวให้เต้ยแนะนำเต้ยแนะนำว่าแบบอันไหนมีอะไรบ้างใน 500 บาท
อ่ะได้
มึงหันหลังไงเดี๋ยวผมก็ได้หันหลังครับจะได้ไม่คุยไง
ได้
เบฟอะตอม
ไอ้เบฟน่าจะเลิกได้แหละเพราะไอ้เบฟมันกินหมูกระทะบ่อยมันรู้อยู่แล้วว่าอะไรคุ้มไม่คุ้มอ่ะ
เดี๋ยวรู้เลย
A few moments later.
อะตอมกับเบฟมานี่เร็วมีอะไรให้ช่วยตัดสินหน่อย
สวัสดี
คุณ
เบฟดูนะอันนี้คือหมูกระทะซึ่งมันมีคนในสตูเราเขาเถียงกันว่าแบบซื้อกินกับ
ซื้อกินก็พี่เป็ดไงพี่เป็ดไง
<laughs> มันมีแบบว่าซื้อกินกับทำกินเองอันไหนคุ้มกว่ากันให้มองแค่ภาพก่อน500
อ่ะ
บาทเท่ากันเลย
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันเป๊ะ500 บาทเหมือนกันได้น้ำจิ้มได้ผักได้หมูเหมือนกันเป๊ะอยากให้สองคนเนี่ยช่วยตัดสินว่าอันไหนดูคุ้มกว่ากัน
ความรู้สึกมันเหมือนไอ้นี้ป่ะเหมือนแบบอันนี้นิดอันนี้หน่อยอ่ะเหมือนอันนี้เยอะกว่านี้แต่อันนู้นก็เยอะกว่านะอะไรประมาณเนี้ย
เออ ใช่ใช่แต่อันเนี้ยหมูค่อนข้างแน่นนะ
ใช่ ดูแน่นนะอันนี้ดูแน่นเลย
แน่นนะ
อันนี้ดูแน่น
เมื่อสักครู่มีการชั่งวัดกันว่าอันไหนจะดูแบบมากกว่ากัน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมัน 2.7 กิโลอันนี้ 2.4 กิโลห่างกันแค่แบบนิดๆหน่อยๆทีเนี้ยพวกเธอก็ต้องแบบมาช่วยคิดหน่อยว่าฝั่งไหนดูคุ้มกว่ากันดูองค์ประกอบรวมทุกอย่าง
อ่า ดูน่ากิน
ถ้ามึงชนะกูหนึ่งลูก
อ่า
มึงอะเสียงดังหมด
อันนี้กุ้งตัวใหญ่นะตัวใหญ่กว่านี้ชัดเลย
อ่ะฮะ
น้องกินกุ้งเหรอ
แต่เว็บไม่กินกุ้งเออใช่แต่เว็บกินปูอัด
อันนี้มีปูอัดแต่อันนี้ไม่มี
เอางี้ถ้ามึงมี500อ่ะมึงซื้อไหนแค่นั้นแหละ
ถ้ามี500ซื้อไหน
ชี้แล้วบอกเต้ย
เว็บรู้แล้วเรื่องไหน
อ่ะ โอเคอ่ะเบฟเลือกแล้วนะ
อย่าโกงนะอย่าโกงนะ
ไม่มีการโกงทั้งสิ้นอ่ะเหลืออะตอมแล้ว
เอาเรื่องนี้
เพราะอะไรอ่ะ
ดูความคุ้มค่ากินกับแฟนเนาะ 500ไม่ได้กินคนเดียว
เพราะว่าอันเนี้ย พอกัน อันนี้พอกัน
อ่า
แต่อันเนี้ย
น้ำหนักมันชัดเจน
เออ
น้ำหนัก
ตอมเทมาทางนี้มากกว่า
โอเคขอบคุณทั้งสองคนมาก
ครับผม
พี่เป็ดได้คำตอบแล้ว
คะแนนเป็นไงครับ 2-0 เหรอ
คะแนนคือ 1-1
เอ้าใครให้อะไรมั่ง
เบฟให้ฝั่งนี้
เพราะ
คือผมให้ฝั่งเนี้ยเพราะว่ามันหลากหลายกว่าไอ้เช่นมันมีปูอัดมีนี่มีนี่แล้วเนี่ยมันแบบมันมีเห็ดเข็มทองผมชอบ
อ๋อ
มีตะเกียบด้วยนะน้องอันเนี้ยเต้ย
เออ
present ไม่เก่งอ่ะมีตะเกียบน้อง
น้ำจิ้มนี่ชัดเจนเลย นัวนัวแน่นอน
อะตอมเลือกฝั่งนี้
ไหนทำไม
เอาตอมชอบกินหมูอันนี้หมูเยอะ
สุดยอดพี่ชายหนูรู้ใจพี่อะตอมพี่อะตอมไม่ชอบกินผัก
พี่ต้องสุดท้ายแล้วเรียกแอร์เลย
อ๋อแอร์
เอาตัวตัดสินเลยโอเคป่ะ
โอเค
หมูกระทะมันต้องดูที่หลากหลายเว้ยมันจะดูที่อย่างเดียวไม่ได้กินหมูเยอะมันเลี่ยน
แต่กินหมูน้อยมันไม่อิ่ม
พี่เป็ดแอร์บอกแอร์ไม่แต่งหน้าแอร์ไม่พอ
ของหนูเยอะกว่าตั้งเยอะ
ไม่เกี่ยวมันไม่ได้ดูที่เยอะน้องมันดูที่อันไหนกินแล้วมีความสุขมากกว่ากัน
ดูของพี่เป็ดดีสีซีดเจียวซีดเหมือนหน้าพี่เป็ดเลย
มันไม่ได้หมักซอสหอยไงมันหมักสูตรพิเศษเขา
A few moments later.
โอเคทุกคนพอดีว่ากรรมการที่จะมาตัดสินเราเนี่ยไม่มีแล้วเพราะวันเนี้ยบีมไปฉีดวัคซีน
อ่ะ อ่ะ
อาร์ตแบบเมื่อวานทำงานหนักแล้วหลับแล้วก็ไอ้สองตัวนั้นเนี่ยมันก็ตัดสินให้ 1-1 คือเสมอกัน
อ่ะฮะ
ก็คือตอนนี้ยังไม่มีผู้ชนะเดี๋ยวพี่ตัดสินเอง
พี่เป็ดตัดสินเหรอ
เดี๋ยวผมจะตัดสินโดยที่พี่ยังเป็นกลางไงพี่ยังไม่ลำเอียง
อ่ะ
เชื่อใจพี่ปะ
ไม่ค่อยเชื่อแต่ก็ได้อ่ะ
โอเคฝั่งนี้ชนะ ล้อเล่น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 
พี่เป็ดโกง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะคือต้องบอกก่อนหมูกระทะมันพูดยาก
อืม
เอาตรงครับมันพูดยากเพราะว่าบางคนไม่ชอบกินหมูบางคนชอบกินกุ้งบางคนชอบกินหลากหลายเพราะอันนี้มีปูอัดมีไส้กรอกเนี่ยมันพูดยากแต่
ถูกต้อง แล้วแต่ความชอบ
ใช่แล้วแต่ความชอบแต่เนื่องจากว่าตอนต้นคลิปเนี่ยเราพูดว่าเอาเรื่องความคุ้มเพราะช่วงเนี้ยข้าวยากหมากแพง
อืม ถูกต้อง
ถ้าสำหรับผมนะถ้ากินแล้วแบบมีความสุขถ้าเกิดเราตั้งเกณฑ์เนี่ยผมจะให้ฝั่งนี้ชนะเพราะอันเนี้ยมันหลากหลายอย่างที่บอกครับหมูกระทะมันกินแต่เนื้อหมูไม่ได้มันต้องมีผักเพื่อแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยให้แบบมาตัดนู่นนี่นั่นเพราะกินหมูเนี่ยมันเลี่ยนแล้วก็น้ำจิ้มเขาก็แบบทำเองแต่น้ำซุปก็แบบน่าจะแบบหมักแบบไปอย่างดีอะไรเงี้ยถ้าเกิดเอาแบบกินมีความสุขอะเราเอาฝั่งนี้แต่ถ้าเราพูดว่าแบบเฮ้ยสมมติกูแม่งมีเงิน500บาทหารกับเพื่อน5คนคนละ100แบบประหยัดแล้วมากินกันมันก็ต้องเอาคุ้มป่ะใช่ไหมถ้าเรื่องความคุ้มเนี่ย
อือฮะ อืม ถูกต้อง
เราก็ต้องยอมรับครับว่าซื้อกินเองคุ้มกว่าครับผมทุกคน เป็นไงพี่ตัดสินดีป่ะ
ดี
แต่คืนนี้บอกก่อนอันนี้เซอร์ไพรส์ผมจริงเพราะมันเยอะทุกคนมันเยอะมาก
เชื่อป่ะตอนที่หนูไปซื้ออะเราก็ค่อยๆซื้อทีละนิดอ่ะหมูชิ้นหนึ่งก่อนทีละชิ้นเผื่อเงินมันเกินแล้วเราก็ไปซื้อเครื่องปรุงต่อพอซื้อเครื่องปรุงเสร็จอะคือเงินมันก็ยังเหลือกลับมาซื้อหมูเพิ่มคือมันแบบมันเยอะมากจนแบบเฮ้ยมันเหลือแบบจนแบบเราซื้อหลายทีอะคือคุ้ม
อ๋อ นี่ขนาดซื้อที่โลตัสนะผมเชื่อว่าถ้าซื้อที่เขียงหมูอะได้เยอะกว่านี้เอาจริงผมก็ชอบอันเนี้ยหมูสามชั้นเยอะ
ต้อง ที่จริงถ้าเป็นหนูหนูอาจจะไม่ได้เลือกผักเยอะขนาดนี้
เพราะอันนี้ไม่กินผัก
ใช่แล้วหนูมาเน้นหมูอีก
แต่คุ้มมากครับมีมันมีอะไรพร้อมรอแดกแล้วเนาะรอแดก
เรากิน
อยากรู้ไหมอยากรู้รสชาติ
ก็ตามนั้นนะครับเราได้บทสรุปแล้วก็คือซื้อเองคุ้มกว่าแต่อันนี้คือในงบ500นะถ้างบ300เนี่ยซื้อร้านจะคุ้มกว่า
ใช่เพราะว่าพวกแบบไส้กรอกอะไรเงี้ยคือเขาขายเป็นแพ็คเราจะไปซื้อเดียวอ่ะไม่ได้
ก็ตามนั้นนะครับผมทุกคนก็สรุปถ้าใน500บาทซื้อนี่คุ้มกว่านะครับแล้วก็ผู้ชนะก็คือไอแนนนะครับ
คุ้มกว่า ไปลบคะแนนเลยแล้วก็ไปเขียนพี่เป็ด
ใครพูด
พี่เป็ดพูด
มันคือว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจร
ทุกคนดูเอาเองแล้วกันค่ะ
ไม่มีสัจจะน้อง
เดี๋ยวหนูไปเขียน
เอามือมายืมตะเกียบกู
อะไรหนูมีส้อมนี่ใครเอามาวางไม่รู้เอากลับไปเลย
ใช้ส้อมแล้วล้างไหมเคยล้างไหม
เคยแต่น้อย
เอามือมานั่นแหละครับก็ตามนี้นะครับสำหรับหมูกระทะ500 บาทอ่ะทีนี้เรื่องนี้ก็คือแนนชนะจบแล้วต่อไปเรามาลองชิมกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าหมักเองเนี่ยกับร้านหมักเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็อย่างที่บอกไปนะอันนี้คือเราไม่ได้ซื้อร้านดังนะสุ่มซื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับเอาใกล้บ้านนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง
ได้ โอเค โอเค
มาครับผมทุกคนเรื่องความคุ้มคงคุ้มค่าจบไปแล้วต่อไปเรามาลองแบบเทียบรสชาติกันบ้าง
โอเค ได้
แต่เราไม่แข่งแล้ว
ไม่แข่งละ
ไม่มีแข่งนะครับเดี๋ยวมาลองเทียบรสชาติว่าแบบเฮ้ยระหว่างแบบซื้อมาเองเนี่ยมันจะแตกต่างกันแค่ไหนว่าหมักเองเนี่ยเพราะผมคิดว่าจริงๆหมูกระทะแม่งหมักแค่แบบทอดหอยนางรมใส่ไข่ก็อร่อยแล้วนะ
อ่ะ แต่ว่าคือจริงๆอ่ะเหมือนอย่างหมูที่ซื้อมาคือมันก็จะเสียเวลานิดนึงตรงที่เราต้องมาหั่นมาล้างผักอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่เห็นไหมไม่ต้องเสียเวลาดูเห็นปะดูผักอ่ะดูดิ
ไม่เหลือที่ให้ใส่หมูเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันโหด
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยขอน้ำเพิ่มหน่อยดิเอาน้ำเปล่ามาเพิ่มหน่อยดิ
อ้าวน้ำซุปไม่พอพี่ชาย
มันซื้อไม่พอร้านนี้ ร้านเพิ่ม2 ขวดไม่ให้น้อยว่ะเดี๋ยวมาลองนี่หน่อยดีกว่ารีวิวน้ำจิ้มระหว่างน้ำจิ้มแบบซื้อแบบตามสำเร็จรูปกับน้ำจิ้มน่าจะทำเองนะใช่ไหมเต้ยใช่อันนี้น่าแบบสูตรของเขาเองครับปั่
น่าจะทำเอง แต่ก็ดูเข้มข้นนะ
นเองเดี๋ยวลองชิมดูว่าต่างกันแค่ไหนแต่อันนี้หน้าตาได้เลยนะดูดิหน้าตาดูแบบดูแซ่บอะเอาของไอแนนมาดินี่ครับเราเทียบหน้าตากันเลยนะครับลองสังเกตนะครับอันนี้คือน้ำจิ้มที่ร้านให้มานะครับแบบน่าจะเป็นทำเองส่วนนี้เป็นสำเร็จรูปสังเกตครับอันนี้จะแบบมีพวกเครื่องอะไรเยอะกว่า
อืม อืม
เดี๋ยวลองชิมแบบสำเร็จรูปก่อนนะครับที่แนนซื้อมา อร่อยเจ้าจิ้มสุกี้อยู่แล้ว
อืม
มาตรฐานเอาต่อไปลองนี่ครับ อันนี้ทำเองอันนี้อร่อยกว่า
อืม
เข้มข้นกว่าเนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยอันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
หมูพี่อะน้องอะ
นู่นนู่นนู่น
เอาหมูพี่อร่อยน้องอะเรามาลองชิมรสชาติ
พี่ชิมน้ำซุปยังอ่ะ
เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปนะครับอันนี้ของผมนะ
ไอ้ยา
กูรู้แล้วเขาให้มาผสมน้ำ เขาให้มาผสมน้ำถูกป่ะ
ไม่รู้แต่เค็ม ใช่
คือเขาให้มา2 ขวดเอาขวดหนึ่งเทแล้วก็น้ำเปล่าเทตามให้มันจางแต่เนี่ยผมซัดไป2
น่าใช่เลย
ขวด
โคตรเค็มอ่ะ
แต่รสชาติคนอไหม
รสชาติขนม
มันคือคนอเลยครับแบบน้ำซุปคนอเลยแต่อาจจะเป็นคนอที่เยอะ
นี่ชิมของหนู
ของไอแนน รสชาติเดียวกันเป๊ะแค่ขนมน้อย <laughs> โอเคครับเรื่องน้ำซุปนะครับผลก็คือน้ำซุปคนอเหมือนกันแค่ใส่คนอน้อยคนอเยอะเอาง่ายน้ำซุปไม่ต่างกันกุ้งตัดหัวด้วยนะครับตัดหัวตัวที่2ครับ
กุ้งตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่หัวไอ้สัตว์ <laughs> กูรู้แล้วทำไมใหญ่ใหญ่หัว
กินกุ้งก็ต้องเห็นหัวป่ะ
ปูอัดครับปูอัดครับ
สามชั้นครับอันใหญ่นะครับ
อันนั้นมันเลยสัตว์
โอ้อันใหญ่นะครับ
เอามาเพื่ออะไรอันใหญ่เนาะหมูติดมันครับหมูติดมันครับ
น้องแนนไม่ใส่ผักเลยอ่ะ
เดี๋ยวดิพี่เต้ยใจเย็นหนูไม่เน้น ใส่ผักให้หน่อยละกันสีสันอุ้ยพี่เป็ด
ชิมนิดนึงเป็นไรวะกูกับพี่กับน้องเอาไปอีก1คะแนน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็โยกไป
ไม่โยกมันโยกไปแล้ว3คะแนน
ไม่โยกทั้งหมด
เดี๋ยวก็โยกไปลงไปเลยนี่ดูหมูครับหมูนุ่มนะครับไม่ได้หมูกระโหลกกระแหลกนะครับ
โอ้ก็พี่เป็ดให้หนูเพิ่งหมักอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหมูมึงหั่นยังหั่นยากเลย
แต่พี่เป็ดว่าถ้าเราซื้อมาอย่างนี้ใช่ป่ะกับบุฟเฟ่อะ
ผมว่าถ้าเป็นคนธรรมดาที่แบบไม่ใช่นักกินแบบอาจจะเป็นแนนเต้ยแบบเบฟอะไรเงี้ยถ้ากินเป็นชุดแบบพี่ว่า300อยู่แล้วอันนี้ผมรู้สึกนะถ้าจะไปกินบุฟเฟ่ที่ราคา500อ่ะต้องกินซีฟู้ดเยอะถ้าจะมองเรื่องคุ้มนะต้องกินพวกแบบทะเลเยอะๆเพราะส่วนใหญ่500มีทะเล
ทะเลเยอะ แต่บุฟเฟ่ก็จะได้กินหลากหลายกว่า
ใช่
แต่ถ้าเป็นเซ็ตอาจจะเนื้อดีกว่าหน่อยไหม
คือจริงอ่ะหมูกระทะหลักๆมี2อันนะที่สั่งเป็นชุดแบบนี้กับบุฟเฟ่เท่าที่ถามมานะ à la carte อ่ะเนื้อจะดีกว่าคุณภาพดีกว่าถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยของพี่บี้อันที่ผมไปกินมาคือต้องบอกว่าหมู3ชั้นเขาอ่ะดีเอาแค่เรื่องคุณภาพนะเลยรู้สึกว่า à la carte อ่ะจะแบบคุณภาพดีกว่า
แต่บางคนเหมือนเขาก็จะคิดว่ากินบุฟเฟ่จะคุ้มกว่าเพราะมันตักเท่าไหร่ก็ได้แต่จริงๆแล้วเราก็กินน้อย
เรากินน้อยมึงเคยไปกินไหมล่ะแบบไปถึงสั่งมาเยอะ10ถาด20ถาดแดกไม่ไหว
วันนั้นไง
เที่ยวมี3ชั้นน่ากิน
เขาเป็นไม่มีหรอ
ไม่ค่อยมีเนาะ เดี๋ยวลองชิมครับ
แพงมาก
ผมจะลองชิมนะครับหมูของผมนะครับเอาแบบไม่จิ้มหมดเลย
เป็นไง
หมักมาขอลองอันนี้ของแนนนะ
ของหนูจะชิ้นหนานิดนึงเพราะว่ามีดไม่คม
นี่ต่อไปเป็นแบบของแนนนะครับดูนี่ดูเกรียมๆกินดี
สามชั้นโอ้โหดูควันดิ มาค่ะทุกคน
อร่อยทั้งอันแหละทั้งคู่แหละแต่ชอบอันนี้มากกว่าอันนี้หมักแบบไทยหมักแบบคอหมูย่างอ่ะ ดีอ่ะเราไปลองจิ้มแต่เนื้อพี่นุ่มกว่านะเนื้อกูคุณภาพดีของมึงคุณภาพไม่ดี เจ้าจริงกับล้วนไม่ต่างกันมากเสือวัดที่จิ้มหมูกระทะ
ชิมสามชั้นสามชั้นดีมากนุ่มที่สุด
ทุกคนเห็นหยดปะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ซึมซับรสชาติให้เขา
โอเค
หมูสามชั้น the best
อ้าวทำไมไฟดับอ่ะ
แค่หมด
ได้
ดวงพี่มีมันติด
แล้วเรากินน้ำจิ้มเสร็จได้ไงอ่ะ
กินไงพี่เต้ย
5 บาท
โอ้ยังงกเลย
ติดมันครับทุกคน ขออนุญาตนะครับผมทุกคน หิวดีพวกเองอ่ะ
วาย
ไปหามากินกันด้วยนะเด็ก
หิวหิว อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนวุ้นเส้นพี่เป็ดของหนูกิเลนคู่นะครับมียี่ห้อนะครับ
ของกูตามหมาบิน
มาบินนั่นมันปุ๋ย
<laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนก็สรุปเรื่องรสชาติแล้วกัน จริงๆเนี่ยหมูหมักสูตรต่างกันมันต่างกันมากเพราะสุดท้ายสิ่งที่ตัดสินจริงๆ คือน้ำจิ้มที่เราสั่งมาในกรณีนี้ก็คืออันที่แบบสั่งตามร้านอ่ะมันอร่อยกว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยกว่า
ใช่
แต่ว่าก็ไม่ใช่ของไอ้แนนไม่อร่อยนะแต่แค่มันเป็นน้ำจิ้มแบบที่สุกี้อ่ะน้ำจิ้มที่พวกเองเคยกินกันอ่ะมันเลยอาจจะไม่ว้าวแต่ถามว่ากินได้ไหมก็ได้แต่แค่อันนี้มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เราไม่เคยกินสรุปวันนี้นะครับเอาจิ้มทั้งหมดทั้งมวลเลยรวมทุกอย่างสับแดนอ่ะ500ถ้าไม่ขี้เกียจอันไหน
อันนี้
ทำไม
เพราะหนูไม่ค่อยกินผักหนูอยากเลือกในสิ่งที่หนูชอบกิน เพราะว่าแบบพวกไส้กรอกอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เน้นหมู
เน้นหมู
ก็เลยถ้าเลือกก็เลือกนี้ดีกว่า
ใช่
อ่ะเพราะได้3ชม3ชั้นเพราะเลยที่แบบแดนรู้สึกว่าซื้อเองดีกว่า ได้เลือกอ่ะได้กินในสิ่งที่ชอบอ่ะประมาณนั้นนะครับทุกคนอ่ะครับทุกคนก็สคริปต์ก็เท่านี้พอแล้วกันสุดท้ายเราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับผมทุกคนส่วนถ้าเกิดใครแบบอยากเอาไปกินอะไรก็แล้วแต่ทุกคนแล้วกันนะครับว่าจะเลือกแบบไหนเพราะว่าแต่ละแบบก็มีดีแตกต่างกัน ถ้าเรื่องแบบปริมาณเลยนะครับผมมองว่าไม่ต่างกันมากแต่ว่ามันจะ
ความสะดวกแล้วกัน
ในเรื่องความสะดวกซื้อเองก็ได้ความสะดวกสบายมาถึงกินเลย อันนี้ก็ได้เลือกแบบสิ่งที่ชอบอะไรเงี้ยนะครับก็ตามนั้นนะครับผมทุกคนอ่ะก็หวังว่าทุกคนจะแบบมีความสุขในการเลือกกินหมูกระทะในอนาคตนะครับผมทุกคนนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ไม่โอมาเจอแค่ไหนสุดต้องแพนลาครับเพราะว่าลาไปก่อนขอตัวกินก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
ดูดิ ใครดูตอนดึกๆนี่คือตายอ่ะตายอย่างเดียว